หนุ่มจูนิเบียวฆ่าคนนะครับ เอ่อ หมายถึงว่าเขาเบียวที่จะฆ่าคนเฉยๆนะ ต้องมาเจอกับสาวหวานนะครับที่นิสัยหลุดโลกสุดๆ มันจะหวานแค่ไหนกันนะ ฮะ ก็ถูกแล้วนะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยแม่งโคตรจะหวานเลยกับ bokuno no kokoro no yabai yatsu เธอผู้อันตรายต่อใจผมอนิเมะแนว love comedy นะครับที่ setting ตัวเองเนี่ยสุดจะแหวกกับเรื่องราวของอิจิคาวะเคียวทาโร่นะครับเด็กหนุ่มสุดมืดมนในวัยจูนิเบียว ที่ตัวเขาเนี่ยได้แสยยิ้มจินตนาการถึงฉากฆาตกรรมของยามาดะ anna นะครับสาวสวยระดับ top ของโรงเรียน แต่ทว่านะครับเมื่อเขาได้รู้จักตัวตนอีกด้านที่ไม่สมกับเป็นสาวสวยของยามาดะจิตใจของเคียวทาโร่เนี่ยก็ถูกทำให้สั่นคลอนขึ้นมา และนั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาเนี่ยได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่โรงเรียนฤดูใบไม้ผลิในหัวใจของเคียวทาโร่ได้ย่างกรายเข้ามาแล้ว เรื่องราวที่ดัดแปลงมาจากมังงะสุดฮิตในชื่อเดียวกันนะครับของอาจารย์ซากุระอิโนริโอนะครับที่ตีพิมพ์ลงในนิตยสารออนไลน์อย่างมังงะคลอสของสำนักพิมพ์อากิตะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยได้รับความนิยมนะครับจนได้อันดับสี่นะครับของ Next Manga Award ในหมวดหมู่ของเว็บมังงะในปี สองพันสิบเก้า นะครับและในปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ได้กระโดดมาคว้าอันดับหนึ่งได้นั่นเอง แถมในปีเดียวกันนะครับก็ได้คว้าอันดับสี่นะครับของงานทัศยะคอมิกอวอร์ดนะครับซึ่งปีนั้นเนี่ย Spy Family เนี่ยก็ได้คว้าอันดับหนึ่งไปนะและยังไม่พอนะครับยังคว้าอันดับสี่นะครับของมังงะที่คนเนี่ยอยากให้ทำเป็นอนิเมะมากที่สุดนะครับในปี สองพันยี่สิบ และกระโดดมาคว้าอันดับหนึ่งนะครับในหัวข้อเดียวกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง และในที่สุดก็ได้ประกาศสร้างอนิเมะนะครับ โดยจะได้สตูดิโออย่างชินเอแอนิเมชันนะครับ สตูดิโอที่อยู่เบื้องหลังผลงานที่มีกลิ่นอายการแกล้งกันแบบนี้นะครับ กับคาราไคโจซูโนะทากากิซังแกล้งนักรักนะรู้อย่าง ที่บอกได้เลยว่า สอง เรื่องนี้เนี่ยคล้ายกันมากๆ แบบตัวเอกไร้เดียงสาและก็หยอกล้อกันที่โรงเรียน และนอกจากสตูดิโอแล้วนะครับก็ยังได้คุณอากากิฮิโรอากินะครับผู้กำกับจากเรื่องเดียวกันนั่นแหละ มากำกับให้กับเรื่องราวของหนุ่มสาววัยจูนิเบียวนี้เช่นกัน โดยการันตีความเข้าใจในวัยจูนิเบียวนะครับกับซีรีส์ composition นะครับอย่างคุณฮาราดะจุกินะครับผู้ที่เคยดูแลบทและภาพรวมของเรื่องจูนิเบียวเดโมโคยกะชิตายรักสุดเพี้ยนของยายเกลียนหลุดโลกมาดูแลบทและภาพรวมของเรื่องนี้ให้นั่นเองครับโดยเอาจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้คล้ายคุณทาคากิขนาดนั้นนะครับแต่จะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของสองตัวละครนะครับที่แม้จะนิสัยต่างกันนะครับแต่ก็มีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่เนี่ยได้เข้าหากันนะครับแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้ทั้งตัวเอกและคนดูอย่างเราเนี่ยกระชุ่มกระชวยหัวใจนั่นเองแม้ว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเลิ่กลั่กสุดๆเลยก็ตามนะรวมถึงการเติบโตของตัวละครนะครับที่จะมีให้เห็นในเรื่องนี้ด้วยแม้ตัวผมจะอ่านเรื่องนี้ได้แค่สองเล่มก็ตามนะครับเพราะว่ารักพิมพ์เนี่ยไม่ออกเล่มใหม่สักทีอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ โดยการดำเนินเรื่องราวและความสัมพันธ์นะครับก็จะดำเนินเติบโตไปไม่ได้หากไม่ใช่สองคนนี้นะครับอิจิคาวะเคียวทาโร่นะครับเด็กหนุ่มที่ชอบจินตนาการฉากฆาตกรรมของคนอื่นๆนะครับที่ character ในส่วนตรงนี้นั้นจ้างซะเหลือเกิน แบบเหมือนปูมาให้พระเอกของเราเนี่ยแตกต่างจากพระเอก love comedy คนอื่นๆเฉยๆนิสัยโดยรวมก็เป็นคนขี้อาย จนกระทั่งโดนยามาดะเข้ามาพูดด้วยนะครับจนเป็นเหตุให้ต้องพัวพันกับเธอตลอดนับตั้งแต่นั้นพากย์โดยคุณโฮริเอะชุนนะครับเจ้าของเสียงพากย์คิโนชิตะคาสึยะจากสะดุดรักยายแฟนเช่าตามต่อด้วยนางเอกของเรื่องนะครับยามาดะ anna สาวสวยตัวสูงหุ่นดีของห้อง ที่เอาจริงๆแล้วนิสัยของเธอเนี่ยเป็นคนชอบกินขนมสุดๆ พากย์โดยคุณโยมิยะฮินะผู้ที่เคยให้เสียงพากย์อินุอิชินจู จากหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักครอสเพย์มาพากย์สาวสวยนักกินขนมคนนี้ และนอกจากนี้นะครับยังมีตัวละครสมทบอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะมาคอยเติมเต็มชีวิตวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนของยามาดะนะครับที่แต่ละคนเนี่ยก็มีนิสัยแตกต่างกันไปทั้งโคบายาชิจิฮิโร่เซกิเนะโมเอโกะและโยชิดะเซรุนะนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวละครอื่นอีกมากมาย แต่ว่าเราก็ต้องไปทำความรู้จักพวกเขาในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะฮะโดยส่วนที่ผมขอชื่นชมนะครับนั่นก็คือส่วนของ character design ของตัวละครนะครับที่ในอนิเมะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากๆทำให้ยามาดะ anna เนี่ยดูสดใสร่าเริงสมกับเป็นดาวห้องแบบจริงๆ ถึงแม้ว่าดีไซน์ของเธอเนี่ยจะแตกต่างจากฉบับมังงะพอสมควรอ่ะนะ ซึ่งผมก็ชอบตัวอนิเมะมากกว่านะ ซึ่งก็ต้องชื่นชมคุณคัตสึมาตะมาซาโตะนะครับที่ออกแบบตัวละครสาวน้อยคนนี้ รวมถึงตัวละครอื่นๆได้ดีจริงๆเลยล่ะฮะ โดยทางด้านเพลงเปิดของเรื่องนะครับก็จะได้โยรุชิกะนะครับมาร้องเพลงเปิดให้ โดยจะใช้ชื่อเพลงว่าชายโย หรือที่แปลว่าอาทิตย์ลับฟ้านั่นเอง ซึ่งจากที่ฟังจากตัวของ พี วี นะครับผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบเลย ส่วนเพลงปิดนะครับก็จะใช้ชื่อว่า Su Sentimental นะครับซึ่งก็แปลว่าเพียงไม่กี่เซนติเมตรนะครับซึ่งก็จะขับร้องโดยคุณโคฮานะแลมนะครับศิลปินที่มีผู้ติดตามทาง YouTube มากกว่า สี่แสนสองหมื่น คนนะ โดยเธอเนี่ยก็จะมาร้องเพลงประกอบอนิเมะเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ ก็รอฟังกันได้เลย พร้อมให้กำลังใจและรับความหวั่นไหวที่ก่อตัวในใจฉันของเคียวทาโร่ได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ส่วนแอปไหนจะฉายก็ยังไม่รู้นะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยกว่าจะประกาศเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนจะฉาย ส่วนถ้าแอปไหนนะครับมีอนิเมะเรื่องไหนจะนำเข้าแล้วอยากจ้างผมโปรโมทเนี่ยก็จ้างได้นะ ไม่กัดนะ แล้วทุกคนล่ะฮะสนใจเรื่องนี้กันหรือเปล่าก็ฝากคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างนี้เลยนะ และถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบาย